ครับ อยู่กับช่อง YouTube ทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้เราก็มาดู หาซื้อเครื่องนะครับ แล้วก็โครงนะครับ ตัวนี้ราคา ห้าพัน นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเตรียมเอาขึ้นรถนะครับ นี่เป็นร้านเกษตรยนต์ค้าของเก่า ช่างว่าวสุพรรณบุรีนะครับ ครับโครง เพียบครับ เขาไซส์ให้หรือเปล่านะ เออไว้ไซส์เองนะ
น็อตมีหรือเปล่า
ไม่มีครับอันนี้ อันนี้ไม่มีวินมือหมุนมือหมุน
วินวินเอาขึ้นไปแล้ว
ได้ป่ะ
ตัวนี้
ล็อกเลย
แต่ท้าอย่างนี้นะครับ
นี่แหละตัวล็อกมันดีอ่ะ
แต่ท้าอย่างนี้มีโครงตัวนึง
ยี่สิบบาท ตัวล็อก แค่หาตัวล็อกมาให้
มือหมุน
พี่เลศได้พี่เลศได้เครื่องไหนวะนะ
มือหมุน มึงหามือหมุนยัง
มือหมุนคันนู้นยังไม่มี
ตัวนี้ราคา
เอามาไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึง
โอ้ไม่หนักอย่างกูนะ
เครื่องเวลาไม่อยู่บนรถมันก็ดูเล็กนิดเดียวเอง
เออ เข้าได้หัวนะโครงอะ
บอกบอกแล้วให้เอาดีแม็กมา
ได้วิ่งอีกเที่ยวหนึ่งใช่ไหม
ยกยกหน่อยยกยกยกหน่อย
เดี๋ยวได้ไม่กดกดมาลงกัน
ลากไป
จะลงไปเหรอ
เอามาไม่ได้ดู
ตาไม่เห็น
ครับล้อเหล็กก็เยอะเลยนะครับ
อ่ะพี่เล่ไม่เป็นเรื่องมูเล่ได้มูเล่แล้วเหรอ
นี่ไง
ฮะ
ติดมาแล้วเนี่ย
มีที่ไหนล่ะ
ผมถอดออกไป
อ๋อ
อ๋อเวลาเขาใส่ก็จะได้ติดที่ข้างใน
มือนะมือมูเล่
เครื่องก็ ราคาก็ติดไว้เลยนะครับ นี่หมื่นห้า วันนี้พร้อมใช้นะครับเนี่ยถ้าเรียงไว้แบบนี้นะครับ แต่ก็ใช้ได้หมดนะครับ ห้าพันห้า
ปล่อยปล่อยดีลงไหมครับ ปล่อยปล่อยปล่อยดีลงไหมฟ้าปิดอะปล่อยลงไหมเดี๋ยวแตก อ่าอ่าเดี๋ยวอันนี้ออกก่อน
เฮ้ย จะรอดไหมวะ ฮะ ไม่เราจะรอดไหมจะถึง ครับราคาเขาก็จะเขียนติดไว้เลยนะครับ มาดูโดยรวมนะครับ ก็มี ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลองเข้ามาดูข้างในครับ เขาจะมีราคาเขียนไว้หมดเลยนะครับก็เราก็มา ตรวจเช็คแล้วก็ เลือกเอานะครับนี่ก็สี่พันห้า สี่พันห้า ห้าพันห้า ตอนนี้เราก็ได้เครื่องสองเครื่องนะครับ แล้วก็ได้โครงไปหนึ่งชุดครับ เบ็ดเสร็จทั้งหมด สามหมื่นห้านะครับ แล้วก็ได้ล้อไปด้วยนะครับ นี่ครับกำลังเอาขึ้นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ มาเลือกเอาเลยครับ กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ